มาริษ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยว่าบรรยากาศการหารืออย่างไม่เป็นทางการเป็นไปด้วยดีครับหลังจากทุกประเทศแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างตรงไปตรงมาและสร้างสรรค์ ที่ประชุม เห็นสอดคล้องกันนะครับว่าการหารือโดยตรงกับเมียนมามีความจำเป็นเนื่องจากประเทศเพื่อนบ้านได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งในครั้งนี้ ขณะที่ตานสวยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเมียนมาได้เปิดเผยถึงแผนในการจัดการเลือกตั้งทั่วไปในปีหน้าตามที่กำหนดเอาไว้ด้วย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเมียนมาได้เล่าให้ฟังให้เล่าให้กับประเทศเพื่อนบ้านทุกคนได้ฟังเกี่ยวกับแผนงานทางด้านการเมืองของเมียนมาและความคืบหน้า ในการเตรียมการจัดการเลือกตั้งในปีหน้า เช่นมีการจัดทำสัมมโนประชากรการจดทะเบียนพรรคการเมืองซึ่งปัจจุบันมีจำนวนถึงห้าสิบสามพรรค และแจ้งด้วยว่ามีความตั้งใจจริงนะครับที่จะเชิญ ผู้สังเกตการการเลือกตั้งจากต่างประเทศเช่นจากประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งฝ่ายเมียนมาเองกำลังพิจารณาในรายละเอียดแล้วก็จะแจ้งให้มิตรประเทศโดยเฉพาะยิ่งประเทศที่เป็น ประเทศเพื่อนบ้านได้รับทราบ
แล้วทำไมถึงต้องเป็นห้าประเทศให้คุณผู้ชมดูแผนที่นี้ครับจะเห็นว่าไทยลาวจีนอินเดียและบังกลาเทศมีที่ตั้งอยู่รายล้อมเมียนมานะครับและความขัดแย้งตลอดสามปีก็กระทบต่อห้าประเทศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยครับคุณผู้ชมนี่เป็นจุดสำคัญของการจัดวงหารืออย่างไม่เป็นทางการขึ้นมานะครับไทยมีพรมแดนติดกับเมียนมาไม่ต่ำกว่า สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต้องเผชิญปัญหาด้านของเศรษฐกิจความมั่นคงและมนุษยธรรมภาวะไร้เสถียรภาพก็เป็นตัวเร่งให้อาชญากรรมข้ามพรมแดนเข้มแข็งมากขึ้นอย่างที่เราเห็นกันทั้งการค้ามนุษย์และเมืองสแกมเมอร์ที่ตั้งอยู่บริเวณพรมแดนระหว่างไทยกับเมียนมานะครับ การปะทะกันระหว่างกองทัพเมียนมากับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ก็ส่งผลให้มีกระสุนปืนลุกหลงตกในไทยจนสุ่มเสี่ยงต่อการละเมิดอธิปไตยของไทยไม่น้อยทีเดียวครับ ขึ้นไปทางเหนือก็เป็นพรมแดนระหว่างเมียนมากับจีนนะครับความขัดแย้งตลอดสามปีมันกระทบต่อระเบียงเศรษฐกิจระหว่างจีนเมียนมาและท่อส่งก๊าซจีนเมียนมาด้วยบีบให้จีนต้องหันมาแสดงบทบาทนำในการแก้ปัญหาเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเองที่มีอยู่ในเมียนมาครับสำหรับอินเดียและเมียนมามีพรมแดนร่วมกันประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตรครอบคลุมสี่รัฐในอินเดียนะครับไล่ไปตั้งแต่มิโซรัมมณีปุระนากาแลนด์ไปจนถึงอรุณาจัลประเทศครับ อินเดียมีแผนที่จะทุ่มงบประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ หรือไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาท ในการสร้างรั้วกั้นตลอดแนวพรมแดนของทั้งสองประเทศตรงนี้ในอีก สิบ ปีข้างหน้าด้วยนะครับ นี่เป็นแผนระยะยาวที่เขาวางเอาไว้ เพราะการอพยพของพลเรือนและทหารไปยังอินเดียมันยิ่งสร้างความกังวล เนื่องจากคลื่นของผู้อพยพอาจจะไปจุดชนวนของความขัดแย้งภายในประเทศให้โหมกระพือมากขึ้นก็เป็นไปได้ครับ ส่วนอีกประเทศหนึ่งก็คือบังกลาเทศนะครับคุณผู้ชม บังกลาเทศกับเมียนมามีพรมแดนร่วมกันประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรครับแต่ชื่อนี้เราน่าจะคุ้นเคยกันนะครับ บังกลาเทศเนี่ยรองรับผู้ลี้ภัยชาวโรฮิงญากว่า หนึ่ง ล้านคนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนับตั้งแต่มีการปราบปรามอย่างรุนแรงเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ขณะที่การปะทะกันระหว่างกองทัพเมียนมากับกองทัพอารากัน ซึ่งครองพื้นที่อยู่บริเวณรัฐยะไข่ ก็ทำให้บังกลาเทศเผชิญกับลูกหลง จนมีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บด้วยในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาครับสำหรับการหารืออย่างไม่เป็นทางการของประเทศเพื่อนบ้านที่รายล้อมเมียนมาวันนี้ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ แต่ข้อจำกัดในการแก้ปัญหาก็คือการเชิญเฉพาะผู้แทนจากรัฐบาลทหารเมียนมาแต่เพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นครับ
การประชุมในลักษณะนี้อาจจะแค่แชร์กันได้นะครับว่าที่ผ่านมาปัญหาที่พอจะแก้ไขร่วมกันได้ในลักษณะที่ชายแดนต่อชายแดนเนี่ยทำอย่างไรนะครับ ประเด็นหนึ่งที่ต้องไม่ลืมเพราะว่าที่ประชุมนี้เนี่ยมีที่ประชุมของมี เอส เอ ซี ผู้แทนของ เอส เอ ซี มาด้วย แต่ว่าปัญหาชายแดนน่ะ ไม่ได้จัดการเฉพาะ เอส เอ ซี เท่านั้น ผมเข้าใจว่านี้ก็จะเป็นการปรึกษาปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าเราจะคาดหวังมากเนี่ยเราจะต้องมีฝ่ายซึ่งไม่ใช่ เอส เอ ซี ซึ่งดูแลแล้วก็ active อยู่บริเวณชายแดน
และสำหรับวันพรุ่งนี้ลาวจะเป็นเจ้าภาพจัดการหารืออย่างไม่เป็นทางการในระดับรัฐมนตรีต่างประเทศของชาติสมาชิกอาเซียนบางส่วนที่กรุงเทพมหานครนะครับ หัวข้อหลักในการพูดคุยในวันพรุ่งนี้ก็เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในเมียนมาโดยตรงเลยครับ หลังจากที่ไทยเคยเสนอว่าจะเป็นผู้ที่รองรับการจัดการหารืออย่างไม่เป็นทางการเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ คุณผู้ชมครับกลไกสำคัญในการแก้ปัญหาเมียนมาหรือว่า informal consultation ที่เป็นกลไกอย่างไม่เป็นทางการที่น่าจับตามองนะครับก็จะมี สาม ฝ่ายด้วยกันก็คือลาวประธานอาเซียนปีนี้ อินโดนีเซียประธานอาเซียนปีที่แล้ว และ มาเลเซียประธานอาเซียนในปีหน้าครับ
We will do whatever is necessary
บทบาทของมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนปีหน้าก็ถูกจับตามอง
to ensure success
อย่างใกล้ชิดในช่วงเวลานี้
with the southern border promises of Thailand
หลังจากอันวาอิบราฮิมเปิดเผยว่าได้ตั้งให้
uh, materialize
ทักษิณชินวัตรเป็น
and uh,
สมาชิกกลุ่มที่ปรึกษาด้านอาเซียนด้วยครับ
to then resolve to a joint comprehensive plan to
รายชื่อของสมาชิกกลุ่มที่ปรึกษาประธานอาเซียนในปี สองพันยี่สิบห้า มีอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศสิงคโปร์และอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซียรวมอยู่ด้วยนะครับ คนแรกก็คือจอร์จโย นั่งเก้าอี้รัฐมนตรีต่างประเทศสิงคโปร์เมื่อปี สองพันสี่ ถึง สองพันสิบเอ็ด และเคยแสดงทัศนะเกี่ยวกับจีนผ่านงานเขียนตั้งแต่ลงจากตำแหน่งครับ อีกคนหนึ่งก็คือเรตโนมาซูดีดำรงตำแหน่งผู้แทนพิเศษสหประชาชาติด้านน้ำหลังจากเคยนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซียในยุคของโจโควิโดโดหรือโจโควีนะครับ เรตโนเคยแสดงบทบาทนำในการแก้ปัญหาเมียนมาอย่างจริงจังสะท้อนให้เห็นในการเป็นประธานอาเซียนของอินโดนีเซียเมื่อปีที่แล้วครับ ขณะที่หัวหน้าฝ่ายข้อมูลข่าวสารของพรรคฝ่ายค้านมาเลเซียให้คำจำกัดความการแต่งตั้งกลุ่มที่ปรึกษาในครั้งนี้ว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเนื่องจากตามปกติผู้นำประเทศมักจะเลือกผู้เชี่ยวชาญด้านการทูตอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศหรือผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเป็นที่ปรึกษา ด้านรัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซียก็ออกมาระบุว่าทักษิณเป็นผู้ทรงอิทธิพลและได้รับการยอมรับจากประเทศมหาอำนาจทั้งสหรัฐและจีนครับประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยยกระดับความร่วมมือระหว่างอาเซียนกับชาติมหาอำนาจท่ามกลางความท้าทายจากการแข่งขันด้านภูมิรัฐศาสตร์ได้ด้วย คุณสุภลักษณ์กาญจนขุนดีกรรมการศูนย์นโยบายยุทธศาสตร์วิเคราะห์นัยยะของการเชิญอดีตนายกรัฐมนตรีไทยร่วมกลุ่มที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีมาเลเซียครับ
ท่านอดีตนายกทักษิณเนี่ยมีข้อมูลแล้วก็จริงๆแล้วเป็นคนที่มีนโยบายเกี่ยวกับพม่าเมียนมาชัดเจนมาโดยตลอดนะครับถ้าจะใช้โมเดลต่างๆที่ท่านมีอยู่เนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์ก็ได้แต่ผมมองมองพยายามคิดว่ามองในแง่ดีถ้าหากว่า ท่านอดีตนายกทักษิณสามารถใช้ leverage ที่ท่านมีอยู่นะครับจะ convince ฝ่ายต่างๆที่ท่านรู้จักเนี่ยให้หันหน้าเข้ามาคุยกันหากันแล้วก็อาจจะดำเนินโครงการบางอย่างภายใต้กรอบของอาเซียนซึ่งผมเข้าใจว่ามาเลเซียเนี่ยก็กำลังมีไอเดียว่าจะ achieve สันติภาพในพม่าอย่างไรแต่มันก็มีข้อควรระวังเหมือนกันนะครับว่า ที่ผ่านมาบางทีผลประโยชน์ส่วนตัวก็ดีหรือว่าความรู้จักมักคุ้นกันเป็นการส่วนตัวก็ดีมันอาจจะกลายเป็นว่า อาเซียนดูเหมือนจะไม่ใช่ honest broker เข้าไปซะแล้วอาจจะมีส่วนบางส่วนที่อันนี้เป็นเรื่องที่เราก็แค่ได้แค่คาดหวังแต่ว่ามันจะต้องมันจะต้องอธิบายให้ชัดเจนนะครับว่า mandate ที่ท่านทักษิณจะได้คืออะไร
ด้านอาจารย์ปณิธานวัฒนายากรนักวิชาการด้านการเมืองและความมั่นคงประเมินโจทย์ท้าทายของมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนปีหน้าในการแก้ปัญหาวิกฤตในเมียนมาครับ
We will do whatever is necessary to ensure that the dialogue process เรื่องเมียนมาค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงมาก เพราะว่าประธานหมุนเวียนอาเซียนผ่านมาหลายประเทศก็ล้มเหลวอย่างที่ นึกไม่ถึงนะครับมาเลเซียก็เห็นจุดอ่อนตรงนี้และพยายามผลักดันโดยเฉพาะพยายามดึงไทยซึ่งมีข้อเสนอในการเจรจาหยุดยิงแล้วก็มีปัจจัยที่สามารถกดดันทุกกลุ่มนะครับซึ่งมาอาศัยประเทศไทยนะครับในการพำนักในการศึกษาหรือว่าในการทำงานนะครับเพื่อช่วยมาเลเซียอีกทางหนึ่งนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็ยังถือว่าเป็นประเด็นปัญหาใหญ่เพราะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาของทหารเมียนมากับทางฝ่ายประชาธิปไตย เอ็น ยู จี และ พี ดี เอฟ ที่ไม่ลงตัวนะครับ